เรื่องนี้แสนเจ็บปวดค่ะ เมื่อคนเป็นแม่ต้องหอบใจแตกสลายเข้าร้องมูลนิธิปวีนา เพราะเธอเพิ่งสูญเสียลูกชายที่อุ้มท้องมานาน 9 เดือน ขณะทำคลอด ผู้เป็นแม่ได้เดินทางมาจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ เพื่อเข้าร้องกับมูลนิธิปวีนา เธอเล่าว่าเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เธอได้ไปหาหมอเพื่อตรวจตามนัดค่ะ แล้วหมอเนี่ยตรวจพบว่าเธอเป็นความดันโลหิตสูง และเป็นเบาหวาน หมอจึงให้แอดมิดทันทีค่ะหลังจากนั้นนะคะผ่านไป 4 วันค่ะ พยาบาลได้ให้ยากระตุ้นการคลอด 3 ครั้ง ในวันที่ 14 สิงหาคมค่ะ พอถึงช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม เธอเริ่มมีอาการปวดท้อง แต่ปากมดลูกเปิดเพียงแค่ 2 เซนติเมตรเท่านั้น จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืนนะคะ เข้าวันที่ 15 สิงหาคม ปากมดลูกเปิด 7 เซนติเมตร พยาบาลจึงพาเธอไปที่ห้องคลอดค่ะ แล้วก็เริ่มทำคลอดด้วยพยาบาลเพียง 2 คนแต่สุดท้ายปัญหาก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อเด็กที่กำลังคลอดออกมาตัวใหญ่ มีน้ำหนักถึง 4,230 กรัม และทำให้หัวไหล่ของเด็กติดคาช่องคลอดของแม่ค่ะ พยาบาลจึงรีบไปตามหมอเวรมา หมอเวรได้กรีดช่องคลอดจนถึงรูทวารเพื่อนำเด็กออกมา และในที่สุดเด็กก็ออกมาได้ค่ะ แต่ชีพจรของหนูน้อยคนนี้เต้นอ่อนลงทำให้หมอต้องปั๊มหัวใจนาน 40 นาที ก่อนที่จะนำตัวเด็กคนนี้ส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดและหมอก็ปั๊มหัวใจอีก 5 นาที จนสุดท้ายหนูน้อยคนนี้หมดลมหายใจ แม่ตัดสินใจเข้าร้องกับมูลนิธิปวีนาค่ะ นางปวีนานะคะได้ช่วยประสานนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ หัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวง และโฆษกกระทรวงสาธารณสุข และนายแพทย์ชัยวัฒน์พัฒนาพิสารศักดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส จนได้รับการอนุมัติเงินเยียวยากรณีคลอดลูกเสียชีวิต 450,000 บาทค่ะ เป็นส่วนของแม่ 90,000 บาท และส่วนของลูก 360,000 บาทค่ะ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่สังคมและชาวโซเชียลตั้งคำถามกันค่ะว่า พยาบาลสามารถจ่ายยาหรือทำคลอดเองโดยที่ไม่ต้องมีหมอได้ด้วยเหรอ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ